สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเมิดสุขุสุคนก็มีพี่น้องทางชิโนเพิ่นมาเยี่ยมยามก็มาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละมานอนคืนนึงก็มื้อนี้ก็สิได้เดินทางกลับแล้วก็มื้อนี้เราก็สิได้เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็มากินข้าวสามัคคีก่อนก่อนเพิ่นสิกลับเนาะก็โดนๆเพิ่นมาเทื่อ <laughs> หาพี่น้องกลับไปเบิ่งบรรยากาศอยู่หลังครัว มาเบิ่งทางด้านหลังครัวเรานี่กำลังพากันคั่วเป็ด
สบายดีพี่น้องสบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
กำลังครัวปลาเอ้ยครัว
คั่วเป็ด
ครัวเป็ด
เป็ด
<laughs> โอ้มีมุกอีก
โอ้ยตายเลยเห็นเป็ดเป็นปลาบ่เนี่ย
อันนี้สิปิ้งบ่ตัวนี้
แม่นแล้ว
เห็ดหัวทาบีเนาะ
ใส่บีเด้
จะปิ่งหน่อยนะกะ
บีอยู่ในตับอยู่ในตับ
บี บีอยู่ในตับใส่หามาดู
เออ
เออนี่ผัก
โอเคเห็ดหัวทาบีแล้วก็ที่เหลือต้มเนาะ
ลอง แตก
นั่นแหละนั่นแหละ
ต้มกินข้าว
กินข้าวแล้วสิได้อำลาพาจากแล้วบีเนี่ยเอาไว้ทาหัวมันพี่น้อง
บ่หลายไปเลยนะ
เอาไว้
บ่หลายไปเลย
อันนี้สิต้มหรือสิปิ้งวะ
อันนี้ต้มมันกันกันแล้วเนาะ
ไปต้มแล้วก็เอือบน้ำเจ้าป้า
เฮ็ดตานะบ่นี่ก็
ทางด้านนี้คือว่าสุลมุนแท้เนาะทางนี้เนาะสบายดี
ยังบ่ทันได้เมื่อเลยพี่น้องเด้อคนอันนี้ขึ้นอยู่คนเอาโม่เต็มรถเลยมา
เอาหมกโมเมื่อมาขายมาอุดหนุนไทยพลานสบายดีสบายดีทางนี้เอาเมื่อเห็นยังนี่เอาเมื่อเห็นยัง
ไปเฮ็ดหาบักโง่
โอ้คือจะมาเห็นหรูแท้ <laughs> หมกโมเต็มรถเนาะโอ้มาพลานนี่มีข้อดีได้พี่น้องเลยเออมาพลานนี่มีข้อดีแดงโมกลับบ้านโอ้เต็มหลังรถสองคันเลยโอ้เต็มหลังรถเลยเจ้เจ้
พี่น้อง
เอิ้นเจ้ได้ไหมได้เป็นเท่าแก่ขายโม
โอ้
เต็มรถเลยเหรอ
เออสมวยตั้งหัวตลกนะพี่น้องตายบักโม่น้องเกินเจ้เนาะมานั่งหน้าแห้งแก้มไม้อยู่นั่นนี่ฮะนี่
โอ้เอิ้นเจ้แล้ว เป็นเจ้เป็นเจ้แล้ววันนี้เออเด้ได้ใช้ประโยชน์แล้วเนาะเห็นบอกรถใหม่ได้ใช้ประโยชน์ได้แกะโม่เลย
ซื้อซอยนี่เด้อพี่น้องเด้อมังโม่สมวยนี่ทั้งเอฟซีทั้งหลายเอ้ยซื้อซอยสมวยนี่เด้อ
มีทั้งมากใหญ่มากน้อยพี่น้องเอ้ย
เออสมวยขายหน่วยนี่ฮะหน่วยหนึ่งอันนั้นสามสิบบาทอันนี้บ่ได้แพงดอก
ไม่ออก
เป็นได้โมพลานอ้าคือเอามักน้อยมาแท้
อืม
โอ้มักน้อยแต่สุกเนาะหวานครับเนาะเออเป็นยังไงพ่อ
หวาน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  อืมสบายดี
หวานได้ปะ
หวานหวาน
แซ่บบ่อยหวาน
เออ
หวานเนาะหมักโมธรรมชาติ
หน่อยน้อยเนาะหน่อยน้อยแต่หวาน
น้อยกับชุกบด
บอกกุ้งหมักโมธรรมชาติเด้อบริสีดยาเด้อนี่สมวยขายหมักโมสดๆเลยนี่นะ
เอ อ แมนแมนแมน หมกโมสดๆหมกโมบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยนี่
เออป้องามเด้ง
น้อยกับ
เห็นปะ
กินรสกิน
ชุกงาม
ชักกระปั้นนี่ก็สุกเลย
รสเต็ม ไปเอาไปในรถเต็ม
อานนท์ตื่นนอนแล้ว
สบายดีลูก
ว้ายหาวอดวอดสบายดีพี่น้องกันลูก
สบายดีพี่น้องลูก
ว้ายบ่ไหวแล้วหากันตื่นนอน
มาก็ตื่นนอนเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกแล้ว
มาซุ่มนุมกันอยู่หลังครัวอีกต่ออีกเนาะ
ครัวมาแล้ว
อ่า
เพิ่นมาเห็ดของกินของ
อ้าวหุ่นเม็ดคงกินพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวแล้ว
หลายคนซอยกันเนาะ
แม่เท่าเมฆเด้อเป็นคนลงมือกับแม่เท่า
อืม
แม่
อานนท์
แม่ครัวแม่ครัว
แม่ครัวได้แม่ครัวเสื้อเขียวได้
จ้า แม่ครัวเด้อ
ฮอดขั้นใดแล้วแม่ครัวเฮาโอ้ย
กำลังซอยจ้า
เจ๊ใหญ่เฮาลงมือเฮ็ดเองพี่น้องมื้อนี้
เจ๊ใช้
อืม
ตับมันได้เอาไปให้อานนท์บ่
ตับมาฮะ
เอาไปให้อานนท์ซะ
ไม่อยากก็กิน
หานนท์ซะ
นี่สิมาซอยสิต้มซอยใหญ่ก็ได้ล่ะซอยใหญ่รถอ่า
หมักโม่ยังบ่ทันได้พายจักหมากบ่ ตอนนั้นละใหญ่หน่อย
มันสิแยะสิดิ้นนั่นแหละ
หัวทาบี
คือทาไว้แท้นะ
สุดยอดอาหาร
เอากระทะไว้ตัวชี้นะถ้าแล้วก็ใส่โหย
เกือบแล้วบ่
โหยอันเป็นนัวเกลือใส่แล้วก็ปิ้งโลแล้วนี่
เนาะโอ้เอา
อารมณ์บ่ดีพี่น้อง
เฮ็ดสามจานเอาบ่ โหยโลได้
โอ้โหจะคุกคุกนี่ทำได้กันเลยปูอะไรกัน
แม่ครัวหิวข้าวแล้ว
ปูปูอะไรมันก็ตักมาถ้วยเดียวนี่พี่น้องเลยสูตรเด็ดแปลง
อ๋อต้มไก่ก็สิสุกแล้วบัดนี้มีแต่ทาเลือดแปลงแล้วแล้วก็ปรุงอันนี้เลยกินเลยบัดนี้ตอนนี้ก็ของกินก็ใกล้สิแล้วแล้วเฮ็ดอยู่สองเมนูก็หนึ่งก็คือต้มเป็ดแล้วก็สองคือเลือดแปลงตาเป็ด
อืมโอเคบัดนี้
แซ่บสุด <laughs> แม่ครัวก็ซิมตลอดคือสิอยากเข้าเบิ่งนี่ <laughs> อันนี้เป็นรอบที่สี่ของการซิม
ตลอด ซิมจนอิ่มแล้ว
ในหม้อนี่คือสิบกแล้ว <laughs>
ออกมาในตู้เย็นเลย
มาแต่ไสเจ้า
มาแต่ซื้อผักพี่น้อง้
โอ
ซื้ออันนั้น
ได้จังได๋มาคือเด่นสิมาเฮ็ดเลือดแปลงอยู่เนาะ
มักถั่วดิน แม่แม่
นะโอ้ย
ใส่หัวจิงไข่นำโอ้ยหนีบ่เข้า
ได้เด้
ใกล้สิสุกแล้ว อันนี้บีทาหัว
อ่าบีทาหัวเนาะบีทาก้น
บีทาหัวแซ่บคักตัวนี้ บีทาหัว บีทาก้น คมอำลำพี่น้องเอ้ย
ตื่นแล้วเอ้ย
อ้าวตื่นแล้วน้องเมฆ
เพลงเพลงดี
เกลองคนออกเลยสิบะ
เพลงเดเพลงเด
ตื่นแล้วหลานชายเฮาบัดนี้
มันนี่หนาวได้
อากาศเย็น
ได้หมวกนี่อ่ะมันใส่ได้อยู่เลยนี่ มันเย็น
เออเอาตัวน้อยๆเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
ตัวมาเช้านี่
อากาศเย็นแน่
ปตีน้อยเอา
เด้งามแล้วบัดนี้
ได้ป่ะ
เนาะ
เออ
คนหล่อ
อันนั้นหน่อยเลยเนี่ย
<laughs> คืออนนท์เออ
อันนั้นน้อย
ดูเบิดเลย
เกิน
จะเอจะเอ
จะเอลูก
จะสั่ง
อ้ายจะเ
สบายดีใช่ลูก
ได้
อ
สบายดี
ถ่ายออกแล้วป่ะนี่
สบายดี
มื้อเช้านี้ผูกแขนเอาขวัญเพิ่นพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายเพราะว่าฝนตกแล้วก็
เพื่อแม่ออกแล้วแม่เอ้ย
ฝนตกแห้ง
อืมฝนตกแฮงมันเสียงดังพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่าย
ออกแล้วเบิ่ง นี่ออกแล้ว
ขับคนหลานมาเยี่ยมเฮือน
อะเตเตอะเตเต
<laughs> มาเยี่ยมบ้าน
เป็นจะได้หัวทาบี
อ่าเป็นตาแสบเลย
พริกบานนี่ก็สุกแล้ว
ตำ
เขียวหนึ่งจังคมอำลำอำลำ
อ่าบัดนี้เราก็สิมาเฮ็ดเลือดแปลง
เลือแปลงแบบบ่อยากซัวปานใดนะ
<laughs> บ่อยากซัว
หอนบ่
หมดแล้วบ่ลูกแซ่บหลายบ่ลูกหลายบ่แซ่บบ่
เมื่อแก้ว
แซ่บหลายบ่ลูกน้องเออน้องแซ่บหลาย
เงินป้อนน้องเมฆเนี่ยก็ลูก
บ่บ่ตัวนี้ปะซะก่อนมันอันนั้นก่อนเอาตัวต้มไปก่อนโอเคเนาะน้ำกับตอนโอ้ยเดี๋ยว
ไป
เล็กน้อยได้เข้ามา
เอาบึกกระตือน้ำมันก็หนึ่ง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  บ่ทันแข็งนะพี่น้อง
คล้ายๆกับเบอร์น้ำตก
คอยกับบ่มั่นใจว่ามันสิแข็งบ่
มันเอามามันจะมามันชิมดู คำหนึ่งคำหนึ่ง
เป็นจะได้หัวทาบีทราบปะโอ้โห
เคยเห็นเพลงบ่เป็นเลย
ลังแบบเป็น
เอา
ในไหลก็ได้ก็เห็นก็เห็น
ให้กล้ามก้อนให้กล้ามก้อนหักกันแล้วกินเอามาเลยทีนี้
เดี๋ยวใครก็บ่ได้กินหน่อยเนาะ
กินข้าวสามัคคีมานี่ไอ้โอ้มเป็นอะไรคือคอตกเลย คือว่าคอตกเซ่ๆอยู่โอ้
เอามาบ่แม่น
วันนี้สีมือไอ้อ้นนะวันนี้ได้โอ้แซ่บเลยนี่นัวเป็นนัวเลย
เอา
อยากได้กินข้าวกินน้ำอิ่มหรอบ่
เรียบร้อยแล้วขอบใจหลาย
โดยโดยโดย
ๆกลับก่อนไปนี่
โอ้ชิกลับแล้วบ่นี่เอาเดินทางปลอดภัยเด้อ
สาธุปลอดภัยเลย
<laughs> สวัสดีสวัสดีคอยแล่นได้บักโมตกบ่เห็นได้จังไหนได้
กลับมาเด้อบัดนี้ฮะอยู่ดีมีคนสักคนเป็นข้าวโพเต็มหลบอยู่เลย
โดยโดยโดยอยู่ดีมีแห้งเด้อเดินทางปลอดภัย
ให้ใส่
เอาแล้วไปกับเมื่อปะแล้วเย็นใจจ้อยแล้วบัดนี้
ให้บ่อยากให้น้องเมื่อ
แล้วน้องมาปะแล้วบัดนี้
เลยจะต้องไปย่ามลูกเอ้าไปย่ามน้องเมฆเนาะ
โอ้ยสิได้เมื่อปะแล้วบัดนี้
บ่ปะแล้ว
อานนท์บ่ม่วนแล้วน้องมาปะแล้วบัดนี้
ก่อน
เดินทางปลอดภัยตลอดเด้อ
เด้ยสิลูกเด้ยสิน้องเมฆเอ้ย
อีตุ้ยอีตุ้ย
น้องเมฆเอ้ยแล้วก็ยืดเสื้ออามิง
แล้วน้องเมฆกู
เสื้ออามิงน้ำนี่กะเมื่อนี่
เมื่อลูกเมื่อเมื่อโชคดีนะลูกเด้อ
แหงใหญ่ซะลูกใหญ่
ไปมื้อหน้าสิได้พยายามไปขับรถไอ้หน้าบ่โชเฟอร์รถไปผับพวันบ่
ไปเมื่อเด้อไปเด้อ
เอาแล้ววันนี้
โชคดีเด้อพวันเด้อ
ขอบใจขอบใจ
พวันเนี่ยบ่เป็นโชเฟอร์โอ้เอาเดินทางปลอดภัยพวันค่อยขับค่อยไปค่อยมา
เป็นเรื่องเลยได้นะ
บ่นะเอาอุ้ยใกล้
เมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโชคดีเด้อโชคดีเด้ออยู่ดีมีแฮง
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
ขอบใจขอบใจหลายๆขอบใจเด้อกุ้งเด้อ
โดยโดยโดย
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
ไปเอาให้ฮอดเฮือนฮอดชาน
แม่กับแม่ขี้บิ
เอาครับเด้อบัดนี้นะขอบมุก
เอออยู่ดี
เออ
ขอบใจหลาย
มีแห้งละอยู่ดี
เอาเอาโชคดีลูก
จ้าจ้าโชค
มีแห้ง
โชคดี
ดีเด้อโชคดีเด้อ
เด้น้องเมฆเมื่อแล้วเอาหมดคู่อันแล้วบ่เนาะแพร
ไอ้บ้านเอ้ยไอ้บ้าน มางวดหน้าเด้อ
น้องเมฆกลับบ้านแล้ว
บายเด้อบ๊ายบายน้องเมฆ
บายบายนะยังได้หลุด
โอ้บ่เด้อ
ยังได้หลุดบ่ฮะ
บ่น้องเมฆ
โอ้ยังได้น้อง เออบายน้องมืออ่ะเห็น โอ้ โอ้ยยังได้น้องมาดิแล้วลูก วันนี้ลูกเจ้าน้องให้อันให้อนนท์นี่ไปดิ
แล้วเมื่อปะแล้วไทยชโนมานี่ <laughs> ยังเหลือแต่ไทยพลานเนี่ยบัดนี้ได้
มาแล้วมาแล้ว
เออน้องเรื่องพลาดได้เป็นไง
ให้แล้วให้น้ำนองเลยเด้
เออโอ้อนนท์ไทยน้ำน้องยังได้ยังได้น้อง
เออ
นี่กับไอ้บ่ให้เมื่อใดเห็นเอาล่อขึ้นรถกันให้รถเก่านี่
เห็น โอ้ เออ
เที่ยงขักอะไรบ่ลูก
เห็นได้
อุ้มดมอุ้มดมนะแดง
อันนี้ได้
แพงเด็กน้อยเพิ่นแพงเด็ก
กอด
แพงได้
น้อย
แพง
ผักตลอด
ไทยชโนก็กลับหมดแล้วเหลือแต่ไทยพลานได้อพี่น้องบัดนี้
อ่าสบายดีพี่น้องกัน
เรื่องอะไรเวลา
ขอพากซ้ำมันตะร่อยเด้อพี่น้องเด้อ
สองนางตาน้อยพี่น้อง
ช่องใหม่เพิ่นช่องเก่านี่แหละเนาะ
อะไร
ต้องเก่า
ส่งน้องสาวนำเด้อพี่น้อง
ก็ช่องนครสวรรค์นำเด้อจ้าพี่น้อง
เออ
น้องอนนท์รัชชานนท์เด้อพี่น้องแล้วก็ทุกๆช่องนำในทีมงาน
กลับเบิดเลย
ฝากกันเด้อ
อ้าวโอเคพี่น้อง ฝากทุกๆช่องเด้อพี่น้องเด้อฝากกันไปติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อคลิปใหม่ฟ้าใหม่พ้อกันใหม่ก็ฝากทุกๆช่องในทีมงานเด้อพี่น้องฝากกันไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้องสวัสดี